ทุกคนทุกท่านวันนี้เรามาเล่นเกมกับ obby นะจ๊ะ obby วันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ้อยล่วง เพลงอ้อย ไม่น่าเลย อันนี้โอ้ยทำไมไม่ได้ ใครคุยเลยสองคนวะ ช่างมันเถอะ เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้วเว้ย โอ้ย ไม่น่าพูดเลยนะว่า obby ครับสำหรับนี้ก็ไม่ค่อยยากยาก มันใช้ไม่เหนื่อย เฮ้ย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 อย่าล่วงนะ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เฮ้ยฝั่งนี้ได้ ไปฝั่งนี้ก่อนไม่เอา เพลงว่ะ พี่บอกว่าเพลงไม่น้อยเลยนะ เวลาเหือ 37ออก เวลามันจะหมดน้อยๆที่จะมาเล่นนะเนี่ย อย่าเพิ่งหมดเวลาเฮ้ยพี่กลัวไม่ร่วง ดีนะไม่ร่วง โอ้ยมีคนฝังเขาไปมาหาอ๋อเลย อ๋อพี่จะไปมาหา สวบ สวบสวบ หัว เฮ้ย ไอ้หัวหัวนี่มาจากไหนวะเพื่อน เอาหมดเวลาเฮ้ยน้องๆมีท่าเต้นด้วยนะนิกกี้เคยเล่นแต่ ลองดูหน่อยสิ ท่าเต้น ไอโยกไอซี่ไอโยกโยก โยก เอามาแล้ว น่าเต้นโชว์เลย โอ๊ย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  เพลงมันดังแป๊บนึง เฮ้ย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  มันอาจจะแก่ไม่ใช่ แก่มันก็จริงนะ ก็จ้างเหมือนกันจ้างกันจริง เฮ้ยอย่าล่วง ใจหายล่วง ล่วงนี่คือเสียดายน้ำตาตก ไอ้ตัว ชัวร์ชัวร์ เฮ้ย เฮ้ย ลืมไปมันกินได้ อ๋อ ไม่ร่วง สีเขียว เกือบจะต้องตก เดี๋ยวนี้ไปอยู่สีขาวเลย ป่ะ ไม่ใช่ ไปสีขาว ดีนะ ร่วงอะไรเยอะขนาดนั้น เบาเสียงอีกก่อนนะ เบาเสียง ปิดได้หมดเลย เพลงอะ จะได้ยินเสียง คิดว่าเปิดเพลงนี่ก็เปิดนิดหน่อยดิ เออ ประมาณนี้ก็ได้ เฮ้ย โอ้ย แม่น เวลาอยู่ไม่กี่วินะ โอ้ย คะแนน มีของขวัญอะไรอยู่นะ อ๋อ กดเลย อ๋อ นี่ไง ทีนี้ได้แล้ว เอ้ย โอเค โย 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 เฮ้ย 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 อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันเป่าเวลาจะหมด ที่ขายก็ต้องรีบไปหน่อย เด็กแม่งเลย อีแม่บอกว่า ล่วงหน้าเราก็มาเล่นอันนี้กับน้องเพชรถ้าน้องเพชรไม่เล่นหรือเล่นเกมอื่นไม่ได้นะจ๊ะเล่นตามน้องเพชรสิ ใช่ อุ้ยมันสูง มันไม่มากิน ชัวร์ เฮ้ย พ่อค้าแม่ เราไม่ได้อีสานนะ เสียบตาที่เป่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวลามันปูชิบหายเอ้ย เร็วเร็วเร็วไม่ไม่ ไม่ โอเคช่างมันดีอะไรอันนี้มาจากอะไร โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบสีเขียวด้วย นี่มาแล้วโอ้โหคนมาเล่นเกมนี้มันเยอะนะ เยอะมาก เยอะมากเยอะเยอะ ขอถ่ายรูปแชร์หน่อย ไหนหันหลังนี่ถ่ายรูปแชร์หน่อย เต้นด้วยนะเชฟ ก่อนจะถ่ายรูป วับวับมันมีคน โอเคถ่ายรูปพอละ ไปกันต่อเวลามันจะหมด จะถ่ายอะไรตอนนี้เถอะไอ้ นางเอกนางเอก ว้าย16ค่ะ โอ้ยทุกคนรู้ว่า เพลงมันก็พอดังอยู่นะเนี่ย โอ้ยเอ้ยมันเต็มหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่เพราะว่า เบียดที่เป่ง ถ่ายเยอะที่เป่ง โอเค แค่นี้ ผมก็จอดเอาไว้ตรงนี้ขอซูมก่อน ซูมอะไรกันมันพอละแค่นี้ซูมเดี๋ยวมันก็จบละ เฮ้ยดีนะเฮ้ย แม่งบอกครับแม่ ลืมไปว่าเกมนี้มันไม่มีจุด save ไม่เหรอ จุด save ก็คือข้างล่าง มึงเล่นไปเรื่อยๆมันก็เริ่มยากนะเว้ยน้องๆ ยากจริง ใครอยากเล่นหรือล่วงหน้าก็เล่นนี้เนี่ยกันนะ ไปต่อกันนี่ จริงๆมันก็ต้องไปสีฟ้านี่นะ กี้นึงก็จะกระโดดหนีแล้ว โง่จังเลยเรา อายุอ่ะ ดีไม่รู้อ่ะ โอ้ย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  ใครวะอีซัมบู เดินตรงแล้วก็ไปต่อเขารอเราเนี่ย FC ปะเนี่ย FC ปะเนี่ย เหมือนรอเราเลย ช่างมันเถอะ ไม่สนใครทั้งสิ้น ถึงสีอุ้ยมันเหมือนจะถึงไอ้สีโออ่ะ รีบไปเลยรีบไปเลยเฮ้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 ยอย่าใจร้อนให้เรานี่ เฮ้ยเฮ้ย สู้สู้เลยสู้เลย สู้จุย ว้ายเว้ยเฮ้ยชนะแล้วเพื่อนสวัสดีเพื่อน เอ็งมันไปไม่ได้นะฝั่งนั้นน่ะ บอกแล้วไงไปไม่ได้ เล่นตรงนี้ก่อนไม่แค่ ชวบอุ้ยอุ้ยอะไรวะถ้าเต้นอะไรวะ โคตรดีเลยนะเต้น สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้เพราะว่าจบแล้วอันทันสิ้นนะจ๊ะจะขอเล่นอะไรหน่อยเพราะมันยังมีต่อหรือขอไปต่อ เพราะมันมีฝั่งนี้ เวลาก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นถ้าเวลาหมดจบคลิปดิไม่ใช่คลิปเว้ย จบคลิป ว้าว ไปเล่น XO กันนี่ ชัวร์ ไอ้ชัวร์ <laughs> ชัวร์โอ้ยล่วง ถ้าใครเล่น XO ก็บอกว่ามีของด้วย อันนี้มันบล็อกหายนี่หว่า บล็อกหายนี่หว่า อุ้ย เหมือนเวลาจะหมดแล้วอะเสียดายนะน้องๆไม่อยากให้พี่เล่นต่อก็เล่นต่อก็ได้ ใครเล่น XO ขอเล่นบ้าง เพื่อนบอกให้เล่น เล่นด้วยตัวเองฮะ รอเวลาหมดนะจ๊ะ อุ้ย บอกคำ โอ้ยเอาไม้บอสกู โอ้ย ทำไมกูไม่ถึงวะเอ้ย บอกคำ ไอ้กระเทย เตรียมพร้อมเต้น โอ้ย คลิปนี้จะจบแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดเวลาหมด โอเคเวลาหมดคลิปนี้จบแล้วสำหรับคลิปนี้มีจบแล้วนะมีแค่นี้นะจ๊ะน้องๆบ๊ายบาย